ศึกโอปป้าเกาหลีหนุ่มตาตีเจอกับหนุ่มตาโต ใครจะเหนือกว่ากัน เดี๋ยวพาไปดูกันเลยโฉมตาโตโฉมเก่าก่อนเรียกได้เลยนะว่าแบบชนกันได้เลยความหล่อเหลาอันนี้ดูแบบดูหล่อดูสุขุมดูแบบหรูส่วนลำเนี้ยดูไฮเทคดูนวัตกรรมดูล้ำสมัยถ้าเทียบล้อแม็กแล้วอันนี้ก็ยังเป็นล้ำสมัยอยู่ อันนี้ก็เป็นเรียบหรูอยู่บั้นท้ายสวยงามมากผมชอบบั้นท้ายลำนี้มากนะให้ feel แบบนั่งยานอวกาศอยู่อะชอบมากเลยฮุนไดสตาเรียนั่งยานอวกาศเท่ๆนี่กระจกข้างชอบรูปลักษณ์ของกระจกข้างนี้มากก็ยังเป็นทรงแบบยานแม่อยู่ ก็ยังเป็นหรูอยู่ชอบด้ามจับอย่างนี้มากเลยยานอวกาศของจริง ไฟขึ้นเลยเพราะว่าลำนี้เขาแต่งไปประมาณ 300,000 กว่าเขาแบบรักรถมากสัดส่วนด้านหน้าคือรับกันหมดเลยแล้วด้านหน้าก็คือกว้างด้วยสำหรับที่นั่งฝั่งนี้คือกว้างพื้นที่คือแบบ เหลืออย่างเยอะนั่งตรงกลางก็ยังพอไหวมันเดินทะลุกันได้หมดเลยถ้าเราจะเป็นคนขับรถที่แบบขับรถลำนี้เราก็ยังดูแบบยังดูไม่เคอะเขินนะมันเป็นรถที่แบบเราไม่ใช่โชเฟอร์อะเป็นนักธุรกิจที่เดินลงมาจากการขับรถคันนี้ได้จออย่างเฟี้ยว ปรับเกียร์ใช้กดปุ่มเอาด้วยอย่างเท่โอ้โหใช่360องศา surround เลย ว้าวความพิเศษก็คือผมได้เบาะ VIP มาด้วยจากเจ้าของเก่าคือแบบนั่งสบายมากด้านหลังเป็นไงนะ ว้าวอย่างกว้างคือเรายืดขาได้สุดเลยอะไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วนี่แล้วบันไดกลับข้างก็จะยุบเข้าไป ชู โอ้โคตรล้ำโคตรล้ำว้าวใหม่แค่ 50,000 เองอย่างใหม่อ่ะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยแล้วคันนี้ได้ body part ชุดแต่งกันชนหน้าหลังด้วยคือสวยมากมันให้อารมณ์แบบรถตู้ใช้งานจริงพื้นที่เหลือเยอะเหลือเฟือเหมือนกันพื้นที่คือไม่แพ้กันเรื่องการใช้งานคือคนที่ไม่ต้องการ high technology ต้องการความการใช้งานจริงๆต้องการพื้นที่แบบเต็มๆจริงๆต้องลำนี้เลยเป็นไงเนี่ยเบาะเดิมๆของฮุนไดข้อดีของมันคือแบบมันจุคนได้แบบมหาศาลอ่ะแล้วแบบมันพับได้แล้วก็เดินทะลุถึงกันได้หมด นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากเนี่ยมันพับได้แล้วมันเดินทะลุถึงกันได้หมดมันเดินไปสุดตรงนู้นได้เลยแต่งพิกัดอะว่าง่าย11ที่นั่งนี่คือข้อดีของเบาะเดิมๆก็เลยคนส่วนใหญ่ที่เขาต้องการ H1 เป็นตัวโฉมเนี้ยเขาต้องการการใช้งานจริงๆแล้วแบบเอาคนไปด้วยเยอะแล้วมันคุ้มค่ากับราคาที่ได้นี่ไงเหตุผลที่ว่ามันกินกันไม่ลงคันหนึ่งล้ำสมัยคล้ายยานแม่อีกคันหนึ่งคุ้มค่าใช้ได้เต็มพิกัดสวยหรูดูดีระหว่างลำหนึ่งโดดเด่นเรื่องการใช้งานความคุ้มค่าพื้นที่การใช้สอยแล้วเป็นเรื่องความหรูหราทั้งภายในภายนอกที่ดูแบบมีคลาสดูเรียบหรูคนเลยเรียกร้องหารถรุ่นนี้มากแต่อีกรุ่นหนึ่งที่โดดเด่นเรื่องดีไซน์นวัตกรรมที่มันล้ำสมัยมันออกทรงแบบยานแม่เลยอ่ะมันเป็นยานแม่เลยเป็นยานอวกาศเลยใครที่ต้องการเทคโนโลยีใครที่ต้องการความ VIP ความสดความใหม่หรือต้องการขับรถรับส่งลูกเองต้องการเป็นผู้บริหารที่มาขับรถเองอย่างเงี้ยคือตอบโจทย์เลยนะคุ้มมากผมบอกเลยผมจะให้ฉายามัน2คันหล่อคุ้มค่าคันนี้ไฮเทคสุดล้ำ VIP สุดๆไปเลือกกันเอาเองนะ ว่าใครชอบแบบไหน ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะทำไมใครถึงชอบแบบไหน ผมชอบคันไหนระหว่างหนุ่มตาโตกับหนุ่มตาตี่ ผมเป็นคนชอบความทันสมัย แล้วคันนี้มันได้แบบชุดแต่งมาแบบเวอร์วังอลังการมาก ใจผมก็เลยเทมาให้ทางนี้นิดนึง แต่ถ้าเรื่องการใช้งานจริงแล้วอ่ะโดยส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้รุ่นนี้มากกว่า แต่ถ้าแบบในฝันเลยผมชอบแบบนี้ ใครสนใจ2คันนี้รีบติดต่อมาให้ไวเลยนะ มีแค่คันเดียวนะ2คันนี้อยากได้กู๊ดค่ะต้องมาซื้อกับกู๊ดแมน